เรามาดูปฏิกิริยาของคุณคังคกกันครับ หลังจากที่ผมนัดเขาไว้ สิบโมง นี่ผมมาประมาณ สิบเอ็ดโมงสี่สิบเจ็ดนาที ผมเลทไปแค่ ชั่วโมงกว่าๆเกือบสองชั่วโมงครับ เรามาดูปฏิกิริยาของคุณคังคกกันครับ เอาละฮะ ตอนนี้ก็ ถึงบ้านคุณคังคกแล้วครับ ซอยสิบสาม ดิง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 ดูครับดูดูปฏิกิริยาเขาครับ เขายืนรอครับเขาทำหน้าซีเรียสครับ แล้วดูประโยคแรกที่เขาจะพูดกับเราครับ แต่แล้วเขาก็พูดคำว่า
คุย
นี่ นี่เห็นไหมนี่คือตัวตนของเขาครับเขาพูดคำแรก
ทำไมต้องนานทำไมต้องให้รอทำไม
นี่ครับเห็นไหมฮะ
มึงมากี่โมงมึงมากี่โมงมึงให้กูอาบน้ำแต่เจ็ดโมงมึงมารับกูเกือบเที่ยงกูบอกกูมีธุระบ่ายสองแล้วมึงก็ต้องรีบไปรีบกลับแล้วมึงดูนี่แดดร้อนขนาดไหนกูก็ต้องตากแดดแล้วดูตัวกูใช่ว่าจะขาวแล้วกูก็ขี้หงุดหงิดด้วยนี่กูไปทำบุญนะเนี่ยจิตใจกูต้องสงบใช่ไหมแต่ดูที่มึงทำกับกูสิกว่ามึงจะมารับกูเนี่ยกูต้องรอนานแค่ไหนกูต้องเตรียมตัวตั้งแต่เช้าโอ๊ยเหนื่อยจริง
นี่นะฮะนี่คือนางฟ้านี่คือท่าแท้ของนางฟ้าแบบมีตัวตนนี่
เมื่อกี้มันการแสดง
เออแบบแบบมีองค์แบบปังปุริเย่ดิ
จริงๆเรารอได้กี่โมงเราก็รอได้ รอเพื่อนได้เสมอแหละมันก็ไม่แดดร้อนเท่าไหร่
ดัดจริตมากอ่ะ มันดัดจริตอ่ะ
อากาศก็ธรรมดาเมืองไทยเป็นปกติแหละ
ไม่มีกล้อง
เราไปทำบุญต้องใจเย็นสิอีสัตว์ พอ โอ๊ยเต็มเลย
เร็ว พุทธ พูดไปไหนหมดอ่ะ
วันนี้มาทำอะไรคะ
เช่นเคยครับ ผมไม่ใช่พ่อพระเพราะว่า ลูกผมยังไม่ได้บวชนะผมไม่มีลูกด้วย
เฮ้ยตลกจังเอาเอาขยะมาทิ้งวัดไม่ดีนะคะ
นี่ไม่ใช่ขยะครับ
อันนี้อะไร
วันนี้ผมพาคุณคังคก จกเหลนนะฮะ เอาผลหมากรากไม้มาให้ผลหมูนี่ ผลไม้นะฮะ เออ กล้องสวิงกับเฮียอะไรครับน่ะ
ว้าวมาแล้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 วแล้ว
มาแล้วนะฮะมาแล้วเอายีมาเลยลูก นี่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 
มันจำได้เหรออุ้ยวิ่งมาใหญ่เลยดูดูดู
อุดอีดรุดอุดอีด
อุ้ยดูดิดูดิดูดิ
เปื่อนมดรถพอเปื่อนมดลูกเหรอ
เฮ้ยมันจำมึงได้เหรอตาย
แป๊บนึงอุด ดิวดิวไม่เรียกดิวดิวจำได้
พี่ตายมันจำได้เหรอ
จำได้จะได้ยินดิวดิวเขาจะมาเพราะไม่มีใครเรียกดิวดิวมีผมเรียกคนเดียว ดิวดิวไม่เรียกดิวดิว
เอ้ ยน่ารักจังเลย โอ้ยกูเจอลูกแล้ว
เนี่ยนกก็มาละนี่รู้ รู้
โอ้ยนู่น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 
อุดอีดอีดอุดอีด
กัดปะวะพี่ต่าย
ไม่กัดนี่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 
ไหน
นี่
ให้พี่ต่ายให้ก่อน
ดุมบรูดุมบรู เดี๋ยวเราไปแห้งใน เดี๋ยวตัวไหนข้างนอกข้างใน
โอ้ยเต็มเลย
ไปแกะถุงก่อนแกะถุงก่อนแป๊บหนึ่งอูดแป๊บหนึ่ง
แป๊บนึงลูกโอ้โหไม่บอกกูกูจะได้เอาร่มมา มีร่มไหม
หืม เดี๋ยวใจเย็น อูดอีดมาลีดอีดอูด
มึงมีร่มไหม
มา มาแล้วมาแล้วอูดอูด
ให้ไงอ่ะ โอ้ย มีน้องวัวด้วยอ่ะ ดูดูดู
อ่าใส่ถาดให้อย่างดี อ่ะอูดเอากิน
เย
เนี่ย
้ กินอาหา
เร็วมาเร็วมาเร็ว
ร
มากินมากิน
ตัวเล็กตัวน้อยดูดูดู
อูดอีดมารีดอีดอูดอูดอูดอีดนี่มากินสิ เร็ว จะกินให้ถูกเออนั่น
ขึ้นไปทำไมอ่ะน่ะ
ตัวนั้นเล็กๆมันจะข้างลายแบบนั้นไม่เอา
เอ้ยอย่าทะเลาะกัน
เนี่ยเกกันอีกแก